ถ้าไม่สงวนแกว่งแกว่งเดี๋ยวก็ลายนะ ถ้าแกว่งลาย
ขอบคุณ พี่ออสพุ่มกับค่ะ น้องยุ้ยจิรนันท์ตลอดจนนักแสดงทุกท่านที่เล่นเรื่องนี้นะคะ ทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นส่วนทำให้ละครเรื่องนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่อ้ำเคยเล่นมาเลยค่ะ และสุดท้ายนี้อ้ำขอขอบคุณ มายาชาแนลพี่ต้อยแอนเนอร์มากๆนะคะ และขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับ แล้วก็ คะแนนโหวตทุกๆคะแนนที่มีให้กับอ้ำค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับอั้มครับ